ที่ทำแจ็คพอตให้แตก สิบล้านห้าแสนเนี่ยทำกันยังไงฮะ สวัสดีครับนะฮะลูกค้า Jetsada Lotto VIP ทุกท่านเนี่ยวันนี้ผมจะพานะฮะทุกท่านมาพบกับหวยรูปแบบใหม่เนี่ยของ Jetsada Lotto VIP นี่ครับผมนะครับหวย Powerball นะครับซึ่งเราได้แรงบันดาลใจมาจากการเสี่ยงโชคของชาวอเมริกันนั่นเองนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าเนี่ยวิธีเล่นนะครับวิธีทำแจ็คพอตให้แตก สิบล้านห้าแสนเนี่ยทำกันยังไงฮะเดี๋ยวเราตามไปดูในคลิปเลยครับผม โอเคครับหลังจากทุกท่านนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ Jetsada Lotto VIP แล้วนักจะพบกับหน้าเว็บไซต์นะครับแบบนี้นะครับคลิกเนี่ยตรงไหนก็ได้นะครับนะของสองภาพนี้เนี่ยคลิกเข้าไปเลยนะครับก็จะเจอกับเว็บนะครับ Jetsada Lotto นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเบอร์ห้าบาทฝั่งขวาเนี่ยเป็นเบอร์สิบบาทนะครับฝั่งเบอร์ห้าบาทนะครับนี่เป็นเบอร์ฮานอยนะครับผมเนี่ยเบอร์ละห้าบาทนะครับหนึ่ง user เนี่ยซื้อได้ไม่จำกัดจำนวนเบอร์เลยนะครับนะแล้วที่สำคัญนะครับซื้อครั้งเดียวลุ้นได้จนกว่าจะมีคนถูกเลยนะครับผมนะสำหรับเบอร์ห้าบาทนะครับใช้ผลรางวัลที่หนึ่งจากหวยฮานอยออกทุกวันนะครับเวลาหกโมงครึ่งนะครับผมแล้วก็ปิดรับแทงเนี่ยเวลาหกโมงเย็นนะครับและจะเปิดรับอีกครั้งนั้นในเวลาหนึ่งทุ่มของทุกๆวันเลยนะครับผู้ถูกรางวัลนะครับจะได้รับเงินรางวัลถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับรวมจากยอดแทงสะสมทั้งหมดนะครับผมโดยทางเว็บเนี่ยจะหักเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าดำเนินการและการตลาดนะครับ นะในกรณีที่ยอดแทงนะฮะสะสมรวมเนี่ยไม่ถึง ห้าพัน บาทนะครับผู้ถูกรางวัลนะฮะจะได้รับเงินรางวัลขั้นต่ำเนี่ยสูงสุดถึง ห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะและถ้าในกรณีที่ยังไม่มีใครถูกเลยสักงวดติดต่อกันเลยงวดเนี่ยยอดแทงนะฮะจะทบกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะสูงสุดเนี่ยถึง ห้าแสน บาทเลยทีเดียวนะครับผมนะอ่ามาฝั่งขวาครับเบอร์สิบบาทนะครับเบอร์ไทยนะครับผมนะหวยไทยเบอร์ละสิบบาทนะครับหนึ่ง user นะซื้อได้ไม่จำกัดจำนวนเบอร์เช่นกันนะครับใช้ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับจากหวยรัฐบาลนะครับออกทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกนะครับเวลาสี่โมงเย็นนะครับผมนะสิบบาทนะครับปิดรับแทงเนี่ยบ่ายสามโมงนะฮะและเปิดรับอีกครั้งนะฮะเวลาห้าโมงนะฮะในวันที่หวยรัฐบาลไทยออกนะครับผมผู้ถูกรางวัลนะจะได้รับเงินรางวัล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะรวมจากยอดแทงสะสมรวมทั้งหมดเช่นเดียวกันนะแล้วก็โดยทางเว็บเนี่ยจะหักเงินนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าดำเนินการและค่าการตลาดเนาะนะครับหากยอดแทงสะสมเนี่ยรวมต่ำกว่าเนี่ยหมื่นนึงไม่ถึงหมื่นนะครับผู้ได้ถูกรางวัลเนี่ยก็ได้รับเต็มๆเลย หนึ่งหมื่น บาทนี่สูงสุดแน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะรับไปเต็มๆหากว่าถูกไม่ถูกหลายงวดนะครับก็จะยอดมียอดแทงเนี่ยสะสมรวมกันไปเรื่อยนะครับสูงสุดเนี่ยถึงสิบล้านบาทเลยทีเดียวนะครับผมนะโอ้โหจะมีที่ไหนฮะให้มากขนาดนี้แทงห้าบาทสิบบาทลุ้นกันไปยาวๆนะครับผมลุ้นไปทุกงวดนะจนกว่าจะมีคนถูกนะครับนะผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับแล้วก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับที่นี่ที่เดียวที่เจษฎาลอตโต้นะฮะความสุขของคุณลูกค้านะให้เจษฎาลอตโต้ วี พี ได้ดูแลคุณนะครับผม